สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เจอกันในแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูตันจะมาทบทวนการลบทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนแล้วก็พยายามไม่สับสนนะคะ การลบเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวลบ อย่างเช่น เอาง่ายๆก่อน7ลบ3อันนี้เคยเรียนตั้งแต่เทอมที่1แล้วนะคะ7ลบ3หนูก็เอานิ้วขึ้นมา7ใช่ไหมหักออกไป3ก็จะเหลือ4แต่ถ้า3ลบ7ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบยังไงก็ลบไม่ได้ แต่ถ้าเท่ากัน อย่างนี้ลบได้ได้0แบบนี้ลบไม่ได้เด็ดขาด นักเรียนอย่าบอกว่าหนูเอา7ลบ3ไม่ได้นะคะ7คือตัวลบ3คือตัวตั้ง อย่างหนูมีเงิน3บาทเนี่ยหนูไม่สามารถไปซื้อขนม7บาทได้เลย เพราะมันน้อยกว่า ใช่ไหมคะจำไว้ว่าตัวตั้งจะต้องเท่ากับหรือมากกว่าตัวลบเสมอ ถ้าน้อยกว่าลบไม่ได้ ถ้าลบไม่ได้ทำยังไงเดี๋ยวครูตันจะพูดต่อไปนะคะทีนี้มาดูอันแรกก่อนที่ว่าง่ายๆนะคะ เช่น 45ลบ4อย่างเงี้ยเราใช้วิธีการนับถอยหลังก็ได้นะคะ45ละอันนี้ขึ้นมา4 45ละ44 43 42 41คำตอบก็คือ41ใช่ไหมคะหรือใครบอกว่าเนี่ยหนูเห็นแล้วว่าตัวหลักหน่วยเนี่ยมันมากกว่าหนูใช้การตั้งบวกตั้งลบก็ได้ ให้หลักหน่วยตรงกันนะคะข้างบนลบข้างล่าง5ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ1ตัวหลัก10มีให้ลบไหมไม่มีก็ชัก4ลงมาเลยคำตอบก็ได้41เท่ากันนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นเลข2หลักลบเลข2หลัก43ลบ21 43ลบ21ขั้นตอนแรกหนูก็ดูก่อนว่าหลักหน่วยมันลบกัน3ลบ1ลบได้ไหมคะได้3ลบ1นิ้ว3นิ้วมีไหมพอยกขึ้นมา3นิ้วหักออกไปกี่นิ้ว1เหลือเท่าไหร่เหลือ2ต้องขอยืมไหมคะไม่ต้องนะเพราะตัวตั้งมากกว่าไม่ต้องขอยืมเลยดูหลัก10 4ลบ2อันนี้ขึ้นมา4หักออกไป2ก็เหลือ2คำตอบคือ22อีกกรณีหนึ่ง51ลบ8แบบนี้เลข2หลักลบเลข1หลักดูหลักหน่วยก่อนมีแค่1เนี่ยลบ8ได้ไหมคะลบไม่ได้ทำยังไง ไปขอยืม 5 มา 5 50 เนี่ย มันคือ 50 นะคะ ถูกยืมไป 1 10 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 40 แต่เราเขียน 4 ตัวเดียวเพราะว่ามันอยู่ในหลัก 10 อยู่แล้ว ทีนี้ของเดิมอันเนี้ยมีอยู่ 1 ได้มาอีก 10 รวมเป็นเท่าไหร่คะ รวมเป็น 11 แล้วครูตาลเคยสอนว่าถ้า 11 เนี่ย นิ้วเราไม่พอ เราสามารถนับจากข้างล่างไปหาข้างบนก็ได้ คำตอบจะอยู่ที่นิ้ว อ้าว นับยังไง จาก 8 ไปหา 11 8 แล้ว 9 10 11 คำตอบคือ 3 ตัวหน้า 4 มีอะไรให้ลบไหมคะ ไม่มี 5 นี่เราไม่เอาแล้วนะ เราฆ่าทิ้งไปแล้ว เหลือเลขอะไรคะ เลข 4 ก็ชักลงมาเลย อีกกรณีหนึ่ง 62 ลบ 47 2 ลบ 7 ได้ไหมคะ มีแค่ 2 เนี่ย ลบ 7 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ 2 มันน้อยกว่า 7 ทำยังไง ไปยืม 60 มา 6 ถูกยืมไป 1 10 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 50 หลักหน่วยมีอยู่ 2 ยืมเขามา 10 รวมเป็นเท่าไหร่ 12 ตรงนี้เนี่ยไม่ยากเลย มีอยู่เท่าไหร่ ยืมมาเพิ่มอีก 10 มีอยู่เท่าไหร่ ยืมมาเพิ่มอีก 10 12 นิ้วไม่พอใช่ไหม นับจาก 7 ไปหา 12 อ่ะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 คำตอบคือ 5 หลัก 10 6 ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ใช่ตอบ 5 เลยนะ อย่าพึ่งนะ มีข้างล่างให้ลบอีก 5 ลบ 4 5 ลบ 4 เหลือ 1 คำตอบคือ 15 เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกัน ให้เด็กๆแสดงวิธีทำในแนวตั้งนะคะ 5 ข้อ แบบนี้นะคะ มีอยู่ 5 ข้อ ข้อ 1 53 ลบ 7 ข้อ 2 47 ลบ 24 ข้อ 3 60 ลบ 28 ข้อ 4 78 ลบ 6 ข้อ 5 98 ลบ 54 แสดงที่ทำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันพฤหัสครูตาลจะมีแบบทดสอบ 10 ข้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ